เฮ้ยว่าไงวะแบลเล่
ไม่
ครับ
ครับ
ไปไปไป
โอ้ยเย็นเลยอ่ะ
อากาศหนาวชะมัดเลยว่ะ
เราอยู่ตรงนี้
โยกคันดิกกันเป็นไรอะขากระเพกอะ
โอ้ยฉันมีรอยเย็บที่แผลแกเห็นหรือเปล่าอ่ะ
โอ้เวน
ที่ขาฉันอ่ะ
หมากัดหรือไงวะ
โอ้
โอ้ยขาหักเว้ย
อ๋อ
เพิ่งเย็บเสร็จอ่ะ
จบนี่แกเจอฉันแน่กวก
แกก็เจอฉันแน่กู
รอแป๊บนึง
เฮ้ยฉันไม่ได้บ่นเว้ยเวน
ระหว่างรอพวกแกวิดพื้นกันก่อนเลย
ฮะ
โอ้
มาถึงก็เอาเลยเหรอ
โอ้โหคู่ฝั่งคู่โหดจังวะ
สิบสาม
แข็งแรงจะมัดเลย
เขาให้วิทย์เว้ยไม่ได้ยืนเฉย
ฉันดันฉันดันพื้นมือเดียวอ่ะเป็นไงอ่ะ
เจมี่นายแค่นี้จิ๊บจิ๊บบอกเวนเลยมีหนักกว่านี้มา
ปวดตดเว้ยสามหกสามเจ็ด
จัดตัว
สามเก้า
การลงโทษหน่อยมีคนนอนเฉยๆดูดิ
สี่สองนี่เป็นไงอ่ะฉันวิดมือเดียวก็ได้เนี่ย
ฉันก็มือเดียวอ่ะ
นี่ไงไม่ต้องใช้มือยังได้
ไอเวนแกใช้อะไรวะ
มือที่สามหรือเปล่า
โอ้ยสามล้านสี่สามล้านห้าสามล้านหกสามล้านเจ็ดสามล้านแปด
มาเหรอวะ
แกวิทย์อะไรสามล้านกว่าแกวิทย์ยังไง
สี่ล้านห้าก่อนมาโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อย
หลังแกจะหลอกอาจารย์อีกอ่ะเอ้ยใครที่มันมาช้านะฉันจะไม่สอนแล้วนะเว้ยวิ่งให้ไวด่วนเอาไปพวกแกวิ่งคนละสามรอบแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ไปพบอาจารย์ได้เลยน่ะ
ไปพวกวิ่งก่อนแล้วเว้ย
ไปพวกวิ่งก่อนได้เปรียบเว้ย
สามรอบเว้ยแล้วไป
ใกล้เว้ยเหม็นเว้ยเหม็นเว้ย
ด่วน
ไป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 ตัวซ้ายแกสะดุดขาแกกัดขาจะไม่เว้ยไอ้กลัวเลย
ด่วนไปไอ้นี่วิทย์อยู่นั่นแหละอะไรวะเนี่ย
ฟิตจานมันฟิต
ไอ้นี่เพื่อนใครวะเพื่อนใครไอ้นี่อ่ะ
ยอจะวิ่งมาไหนวะเวน
ใครวะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววุ๊บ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 วิ่งไปอย่างกับยูเซนโบอย่างกับยูเซนโบไปแล้ววุ๊บวุ๊บวุ๊บ
ลูกอีขอขนมในกระเป๋าหน่อย
ไม่นะ
ลูกอีขอขนมในกระเป๋าหน่อย
ตาย
เอามา
ด้วยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมคนอื่นรู้หมดเลยไปแล้วไปแล้ว
เอารอรอรอ
กินเหงื่อว่ะ
อ่าทุกคนไปหาอาจารย์ยิปมันกันนะ
two thousand years later.
ไอเวนเอ้ยจังหวะนี้ใครก็ได้เว้ยพูดตรงๆอ่ะ
ไม่เป็น
ยังจู
ชั่ว
ฉันโซแบงเว้ยใครก็ได้
นี่แกตัวกับฉันหรือไงแกไหวปะเนี่ย
ฉันไหว
อุ้ย
อุ้ยทีเผลอจานอย่าไปยอมมัน
เอาดิพวกกระทืบอาจารย์ดิพวก
เอาดิเอาดิ
มีอะไรก็
ลงเว้ยลงมันเว้ย
อ้าวพวกแกไปดวลกันตรงนู้นเลยอ่ะกลางสนามนู้นเลยไปเลยไปเลยไปเลยใครกับใครไปเลย
โอ้เป็นไงวะเคล
หลบอยู่
รู้แล้วอ่ะ ไม่อยากให้นายตายอ่ะ นี่ไงฮะ
พวกพวกอย่าต่อยกันเมืองเดียวกันพวก
โอ้ยเอาเฮ้ยนายทำเพื่อนฉันได้ไงวะเฮ้ย นี่ไงโอ้ยโอ้ย
มีหมัดให้สองมีของให้สี่พวก
นี่ไงโอ้ เฮ้ยเขาต้องถอดหน้ากากหรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ นิวยอร์กเขาทำกันอย่างนี้อ่ะ
โอ้
โยโยโย
โอ้ตัดผมหน่อยอ่ะ
วัดอัพ
เอาสักครู่นะ
เอาหัวตัด
แฮร์รี่
ไง
ว่าไง
มาตัดผมนะ
มาตัดผมแล้วเหรอ
ใครอ่ะชอตตี้นายเหรอวะ
นายก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
พนักงานใหม่ร้านฉันเอง
ฉันขอดู
โย่เธอชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ฉันถามกดร้านได้ไหมอ่ะที่นิวยอร์กอ่ะเขาใส่ ski mask เข้าร้านตัดผมแบบนี้ฉันใส่ได้เปล่าโอเคถอดแป๊บ
ฉันกำลังจะบอกเลยว่านายควรถอดแมสก่อน
อู้นี่ใครอ่ะ
ไม่กลัวหรอกใครบอกให้
ไม่ฉันจะเอาทรง แอล เอ คาโปนเนี่ยมีหรือเปล่าเดนล็อกยาวถึงคอ
มีมี
เขาหาให้ได้อยู่แล้วอ่ะ
โอ้
โจรดิโจรดิ
พวกพวกนายมาเนี่ยพวก
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนไม่หล่อเท่านั้นแหละพวก
ที่จะตัดผมอ่ะ
ฉันตัดให้
ฉันมึงถามเขาเมื่อกี้นะ
ตัดดีๆนะ
นะนายจะเห็นแค่ด้านข้างถูกต้องไหม
ชัวร์
เพราะฉะนั้นนายต้องไว้ใจฉันอ่ะ
เบียร์เลยฉันเขียวใช่ไหมเลยอ่ะ เฮ้ยเอาดีๆอ่ะมาเถอะมาเถอะมาใกล้ๆฉันหน่อยฉัน
ฉันเลือกให้ไหม
คาโปนอ่ะ
ฉันเลือกให้
เอาดีๆอ่ะมาเถอะฉันฉันจะเหมือนคาโปน
นายรู้จักโคดักแบ็คหรือเปล่า
ช่วยเลือกกับพวก
เนี่ยเนี่ยให้ให้บ๊อบบี้เลือกก็ได้อ่ะ
โอ้
ทรงทรงนี้เลยพวกทรงนี้เลย
มาเถอะไม่เอา
มันมองไปอ่ะ
เหมือนเหมือน
เท่าไหร่สองโอเคอ่ะ
แป๊บนึง
เรียบร้อยอ่ะ
เคลียร์ให้ ยังไม่เรียบร้อย
มีมีสแกนจ่ายไหมอ่ะ
มี
มาเถอะจะตัดเนี่ยฮะ
ชัวร์
มาเถอะว่าตอนนี้ฉันเหมือนใครอ่ะ
ไม่เหมือนใครอ่ะเหมือนนายดีแล้ว
ชัวร์มาเถอะแล้วก็เป็นตัวเองใช่ไหมโอเคอ่ะ
ทางนู้น
อย่าตัดหูฉันน่ะ
ไม่ต้องห่วงอ่ะตรงนี้ใกล้โรงพยาบาลนะนะ
ว้าว
ไม่ขาดหรอกแค่หลุด
ไม่ต้องตื่นเต้นนะนี่เป็นครั้งแรก
ได้บอกตัวเองใช่ไหม
บอกเธอนั่นแหละ
นายไม่ใช่ครั้งแรกอ่ะฉันตัดมาหลายคนแล้วอ่ะโอเคอ่าอยากได้ประมาณไหนความยาวก่อนสไตล์
เดดร็อกอ่ะ
มีคนมาทำ
ไม่เอาดีกว่า
ไปแล้ว
เอาผมหยิกอ่ะ
หยิก
อ่าไม่ฟูมากกลางๆอ่ะแล้วก็ขอบเฟดๆนะไม่เอาแบบเนี้ยเอาที่แบบข้างๆมัน
เอาให้เห็นท้ายทอยด้วยไหม
เย่เย่เย่
โอเคโอเค
ชอบอันเนี้ย
ชอบอันนี้ใช่ไหม
เย่
โอเค
แล้วหนวดอ่ะฉัน
ได้อ่ะนายอยากได้หนวดแบบไหนแบบว่า
ริมฝีปากอ่ะแล้วก็ตรงคางอ่ะเขาแพ้
โอเค
ก็แบบกันออกอ่ะ
กันออก
เย่
ให้มันเป็นทรง
เย่
ประมาณนี้ได้ไหม
ชัวร์
โอเคไหม
ชัวร์โอ้ประมาณนี้แหละแจ๋วเลยอ่ะ
โอ้
แจ๋วนะ
โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้นะบ๊อบ
โอเค
เจอกันนะพวก
ชัวร์ไว้เจอกัน
เป็นไง
ตรงนี้ได้
สาวๆที่นี่พร้อมให้คำแนะนำเรื่องทรงผมหนุ่มๆอ่ะ
คุณนี่ใครมาเธอฉันหรือเปล่าอ่ะ
เรียบร้อย
ว้าวเป็นไง
ว้าว
พี่สมาร์ทเลยมาเถอะ
เลยอ่ะ
ทำไมเหมือนคนหัวโล้นข้างบนเลยวะ แย่แล้ว
หล่อมากเลยอ่ะวันพรุ่งนี้ก็มาตัดใหม่นะ
ฮะ
เปล่าเธอพูดเล่นอ่ะ
ใส่หมวกนี่ลองใส่หมวกดู
ทางนี้เป็นไง
โอ้ยแจ๋วแจ๋วได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยทรง
เดี๋ยวเอารอยที่หน้าออกให้ โอเคไหม